เราดูกันเลยนะคะวันนี้หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะโดยระบุว่าผู้ร้องไม่ได้ถูกละเมิดสิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญเพราะนั้นเนี่ยเบื้องต้นก่อนไม่ได้ฟันธงว่าเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซ้ำไม่ได้เนี่ยนะคะมันขัดกับรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะคะแต่ประเด็นว่าแล้วคนที่ถูกละเมิดสิทธิ์โดยตรงอย่างคุณพิธาจะเอายังไงนะคะก็คือคุณพิธาเนี่ยยังยื่นคำร้องด้วยตัวเองได้เรื่องจะกลับไปที่ศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่งแต่ปรากฏว่าวันนี้ชัดเจนแล้วว่าคุณพิธาเลือกแนวทางข้างล่างก็คือไม่ยื่นคำร้องแล้วนะคะให้เป็นนกลไกของสภาที่ต้องแก้ด้วยสภาเองเพราะฉะนั้นเผือกร้อนมันเด้งกลับมาที่สภาเต็มๆก็อยู่ที่ประธานสภาจะว่ายังไงอาจารย์วันนอร์วันนี้ค่ะแนวทางนอกจากว่าจะนัดโหวตนายกรัฐมนตรี ยี่สิบสอง สิงหาคมแล้วเนี่ยนะคะจะเป็นแบบไหนจะยึดตามมติเดิมก็คือเดินหน้าโหวตนายกโดยใช้บรรทัดฐานเดียวกันกับคุณพิธาเสนอชื่อได้ครั้งเดียวแปลว่าคุณเศรษฐามีโอกาสครั้งเดียวเท่านั้นและต้องลุ้นว่าจะซ้ำรอยคุณพิธาหรือเปล่าแต่อีกแนวทางคืออาจารย์วันนอร์อาจเสนอให้มีการทบทวนมติสภาก่อนเพราะนักกฎหมายหลายท่านทั่วประเทศออกมาบอกว่าการยึดข้อบังคับการประชุมที่เสนอยติซ้ำไม่ได้มันใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญนั้นมันผิดอย่างนั้นทบทวนมติสภาก่อนคืออะไรก็คือให้สมาชิกทั้งหมดเนี่ยโหวตกันอีกครั้งหนึ่งเหมือนเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมอะค่ะให้โหวตว่าเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซ้ำได้ไหมมติคราวที่แล้วเนี่ยนะคะออกมาส่วนใหญ่ก็คือมองว่าเสนอซ้ำไม่ได้ถูกไหมคะครั้งนี้วัดใจจะเปลี่ยนแปลงไหมถ้าสมาชิกมองว่าไม่อยากขัดกับรัฐธรรมนูญมองว่าอยากให้โอกาสเพื่อไทยก็อาจจะเปลี่ยนแปลงมติได้นะคะและสุดท้ายอาจจะมีมติออกมาว่าให้เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซ้ำได้มติจะออกมาเป็นอย่างไรสุดท้ายก็จะนำไปสู่การเดินหน้าโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่สามซึ่งจะยึดตามมติใหม่นี้ล่ะค่ะวัดใจเลยค่ะพรรคร่วมสวจะเอายังไงเพื่อไทยก็คงจะพอเห็นแนวทางนะคะทีนี้สุดท้ายแล้วเกมอำนาจครั้งนี้ที่บอกว่าเดิมพันสูงจริงๆก็คือถ้าณตอนนี้ประธานบรรณก็ยังไม่มีคำสั่งอย่างหนึ่งอย่างใดออกมาก็ดูเหมือนว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมจะยึดแนวทางเดิมไม่มีสองมาตรฐานทางแคนดิเดตจากเพื่อไทยมีอยู่สามคนคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งอาจารย์ชัยเกษมก็จะมีโอกาสเพียงคนละหนึ่งครั้งเท่านั้นถ้าหากโหวตไม่ผ่านบอลอาจจะไปเข้าทางพรรคอันดับสามอย่างภูมิใจไทย อาจจะมีการเสนอชื่อแคนดิเดตอย่างคุณอนุทินก็ได้คุณอนุทินบอกว่าอย่าไปกินเกาเหลาช่วงนี้ต้องกินเส้นค่ะและอีกท่านหนึ่งมาแล้วนะคะลุงป้อมก็มีโอกาสที่อาจจะถูกเสนอชื่อด้วยเหมือนกันวันนี้ยังมีข้อเสนอจากบางท่านด้วยว่าถ้าเพื่อไทยจะแก้เกมหรือทางก้าวไกลจะแก้เกมอาจจะใช้วิธีการเสนอชื่อแคนดิเดตที่มีอยู่ทั้งหมดกลับเข้ามาในสภาและจะเหลือโอกาสบีบให้สมาชิกเหลือการโหวตได้เพียงครั้งเดียวเพราะถ้าเสนอชื่อทุกคนเข้ามาพร้อมกันแล้วโหวตไม่สำเร็จแปลว่าสภาเดินหน้าสู่ทางตันไม่มีการโหวตครั้งต่อไปแล้วนะคะนั่นหมายความว่าเกมอำนาจจะกลับไปอยู่ในมือของพรรคร่วมด้วยนะคุณผู้ชมที่จะต้องต่อรองเก้าอี้กระทรวงต่างๆให้เสร็จก่อนการโหวตนายกรัฐมนตรีซึ่งก็เหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์จากวันนี้นะคะนี่คือทั้งหมดของซัดทุกความจริงในวันนี้
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.